สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดียอีกครั้งนะคะ กับงานประมูลรถสวยคัดพิเศษสภาพนางฟ้าครั้งที่ 53 รถพร้อมใช้สภาพดีตัวรถสวยภาษีไม่ขาดการันตีเลขไมล์ ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วม วันนี้นะคะ เดียคัดไฮไลท์ตัวเด็ดมาทั้งหมด 5 คันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมคันแรกเลยนะคะ กับ MG GS Follow No Other 1,500 cc ปี 2018 ค่ะ ด้านหน้านะคะจะมากับไฟแบบโปรเจคเตอร์ HID ปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติค่ะ เมื่อมองลงมาเนี่ยนะคะ ก็จะพบกับไฟท้ายที่เป็นแบบ LED ค่ะ มองที่ด้านบนนะคะ แน่นอนเลยค่ะ รถระดับนี้ต้องมากับหลังคาซันรูฟปรับระดับไฟฟ้านะคะ ดูหรูหราไปอีก ล้อที่ใช้นะคะ ก็เป็นล้ออลลอยดีไซน์ diamond cut ค่ะ ขนาด 17 นิ้ว ภายในนะคะใช้เป็นโทนสีดำค่ะ ดีไซน์ทันสมัยดูหรูหราน่านั่งไปอีกค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองข้าง 6 ทิศทางค่ะ พวงมาลัยแบบ multifunction ระบบ Cruise Control หน้าจอระบบสัมผัสอัจฉริยะ Multifunction Display ขนาด 8 นิ้ว ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระทั่วทิศทาง ลำโพงแยกทิศทาง 8 จุด กุญแจอัตโนมัติพร้อมระบบ Push Start มาต่อกันที่คันที่ 2 เลยค่ะ กับ Mitsubishi Triton เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต เครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel 2.4 ลิตร ปี 2020 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi LED ไฟท้ายและไฟเบรกแบบ LED พร้อม LED Light Guide ล้อลอยแบบ Two Tone ขนาด 18 นิ้ว สปอยเลอร์หลัง พร้อมกล้องมองหลังบริเวณมือเปิดประตูท้าย ภายในพื้นที่กว้างขวางสะดวกสบาย ด้วยการออกแบบห้องโดยสารโทนสีเข้มดุดัน และยังใช้วัสดุเก็บเสียง วัสดุกันกระเทือน เพื่อความสมบูรณ์แบบในการขับขี่อย่างแท้จริง หน้าจอระบบสัมผัสพร้อม 3D Animation เรามาถึงครึ่งทางกันแล้วนะคะ มาต่อกันที่คันที่ 3 เลยค่ะ กับคันนี้นะคะ Honda City นะคะ เหนือกว่าที่สุดคือที่สุดในทุกด้าน เครื่องยนต์เบนซิน 1,500 cc ปี 2019 โดดเด่นสะดุดตานะคะ กับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ผสานกับแผงรังผึ้งเชื่อมกลางระหว่างไฟหน้าซ้ายขวาอย่างลงตัว เพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยกรอบไฟหน้าโฉมใหม่ LED Daytime Running Light ไฟหน้าและไฟเลี้ยวอยู่ในกรอบเดียวกัน ภายในห้องโดยสารให้บรรยากาศหรูหรากว้างขวาง ดีไซน์การตกแต่งสีดำแบบสปอร์ต แผงคอนโซลออกแบบใหม่สีเมทัลลิก ให้ความรู้สึกหรูหรายิ่งกว่าเดิม ตกแต่งคอนโซลด้านหน้าด้วย piano black พวงมาลัย 3 ก้านด้วยระบบ multifunction จับถนัดมือ พร้อมด้วยระบบ Push Start คันที่ 4 กันแล้วนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Nissan Note Best Mobility of Modern Life สู่ชีวิตยุคใหม่ที่ง่ายและทันสมัย เครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซี ปี 2019 โดดเด่นด้วยดีไซน์ใหม่ที่ลงตัวเสริมด้วยเอกลักษณ์การออกแบบของนิสสัน กระจังหน้า V-Motion และไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์ล้ำโฉบเฉี่ยว ตอบรับดีไซน์ของตัวรถได้อย่างลงตัว ไฟท้ายดีไซน์ signature รูปทรงบูมเมอแรง พร้อมไฟเบรก LED อันเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันโนตกระจกมองข้างสไตล์ปีกนกที่ลู่ลม พร้อมสัญญาณไฟเลี้ยว LED ในตัว สัมผัสการออกแบบภายในห้องโดยสารที่ลงตัวสมบูรณ์แบบ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางกว่ารถในระดับเดียวกัน ทุกรายละเอียดล้วนใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะผ้า two-tone ดีไซน์ใหม่ พวงมาลัย multifunction พร้อมระบบกล้องมองรอบทิศทาง 360 องศา Around View Monitor มาถึงไฮไลท์ตัวสุดท้ายกันแล้วค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะ Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุดเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซี ปี 2020 กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ S1 Dynamic Shield Design ตกแต่งอย่างมีสไตล์ด้วยลายเส้นสีแดง ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED และไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi LED ไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์สปอร์ต ล้ออลลอยขนาด 15 นิ้ว ดีไซน์แบบ two-tone สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ห้องโดยสารดีไซน์ใหม่ เบาะหนังสังเคราะห์และผ้า ภายในตกแต่งวัสดุแบบ piano black และ carbon print มาตรวัดการขับขี่แบบ high contrast ตกแต่งลาย carbon print หน้าจอระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถไฮไลท์ 5 คันนะคะ ที่เดียพาไปชมถูกใจกันบ้างไหม ถ้าถูกใจนะคะ อย่าลืมมาทดลองขับในวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา และประมูลจริงในวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปณ สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายที่นี่เลยค่ะ และอย่าลืมสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินเชื่อ เดียแนะนำกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทเลยค่ะเคาะปุ๊บอนุมัติปั๊บผ่อนง่ายๆเพียงเดือนละ 3,000 บาท เช็ควงเงินกับประมูลได้ที่นี่เลยค่ะ และมาประมูลรถไปขับรับลมหนาวกันนะคะ